โอเคครับอ่าเดี๋ยวมาต่อกันด้วยชุด ชุดวิทยุชุดที่สอง สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ชุดนี้ผมเรียกว่าชุด micro plane นะครับ เครื่องบินไมโครนะครับ ก็คือตัวเนี้ยจะมาเป็นเซตเลยนะครับ เซตพร้อมบิน เนี่ยนะครับ ชุดขายดีครับ เตรียมส่ง ยี่สิบ ชุดนะครับ อ่าเนี่ยมาเป็นชุดเลยมีตัวลำ มีตัวลำนะครับ ตัวลำวิทยุ receiver แบตเตอรี่ สายชาร์จ ชุดกาวทุกอย่างครบหมดเลยนะครับ เดี๋ยวมาดู detail ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียด detail กันนะครับว่าในชุดเซตตัวนี้มีอะไรมาบ้าง อันดับแรกเลยนะครับ แนะนำตั้งแต่รีโมทก่อน ชุดรีโมทนะครับ เป็นคันเร่งแบบ speed control เหมือนกัน แล้วก็ ฟังก์ชันตัวนี้มันดีอย่างหนึ่งคือมันมีตัวนี้สามารถสาม channel แท้ๆนะครับ สั่งปิดเปิดไฟ แอล อี ดี ได้เนี่ยครับเขาแถมมา แล้วก็ มีปุ่มฟังก์ชันต่างๆนะครับ แล้วก็ปรับปรับ rate เลี้ยวเร็วเลี้ยวช้าได้ ชุด receiver เป็นไมโครนะครับ ลูกค้าสามารถเอาไปประยุกต์ทำเครื่องบินจิ๋วลงกว่านี้ก็ได้ แต่ไซส์เนี้ยก็กำลังบินดีนะครับ มี gyro ในตัวนะครับ ช่วย stabilize ในการบินให้ตรงนะครับ ชุดมอเตอร์นะครับ พร้อมใบบัตใบพัด ใบพัดมีมาแล้ว สอง แถมอีก สี่ เป็น หก นะครับ ชุดล้อมีมาครบนะครับ แบต LiPo หนึ่งเซลล์นะครับ แบต LiPo เป็นไซส์ สามจุดเจ็ด โวลต์ หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิแอมป์บินได้นานๆเลยนะครับ สิบถึงสิบห้า นาที ชุดที่ชาร์จแบบ usb นะครับ มีตัวลำมาให้เลย สีสันสดสวยมาประกอบ มีกาวมาให้ครบเหมือนเดิมนะครับ มีแท่งคาร์บอนสปาปีกให้ด้วยนะครับ ผมบอกเลยว่า คุ้มค่ามากนะครับ เหมาะสำหรับ นักประดิษฐ์ทำเล่นบินเล่นหน้าบ้านในบ้านกับลูกๆหลานๆได้นะครับ ชุดนี้ก็แนะนำเหมือนกันนะครับสำหรับคนที่ไม่อยากบินลำใหญ่ๆ เป็นลำไมโครทำตัวโฟมเบาๆแล้วลงชุดไฟอย่างเงี้ยนะครับ บอกเลยว่ามัน มันโอเคมากนะครับ ก็เนี่ยครับ รายละเอียดจะมี detail ดังนี้ ประมาณนี้ครับผม ครับผมเดี๋ยวทีนี้ผมจะมาทำการสาธิตให้ดูถึงระบบของเขานะครับว่าเจ้า microplane ตัวนี้จะเป็นยังไงนะครับ อันดับแรกผมเปิดสวิตช์เหมือนเดิมนะครับ กดสวิตช์แช่ปุ๊บไฟจะกระพริบทำการ กำลัง search หาสัญญาณนะครับ อ่าพอผมเสียบปุ๊บ ไฟ ไฟจะติดแล้ว เนี่ยนะครับผมดันคันเร่งขึ้นหนึ่งทีสุดแล้วก็ลง ตอนนี้บายสัญญาณเจอกันแล้วนะครับ เดี๋ยวผมลองเสียบมอเตอร์ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ เดี๋ยวนะครับ จิ๋วแต่แจ๋วนะครับ นี่นะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ ที่เสียงไม่นิ่งก็คือ ในแผงเนี่ยมีไจโร ถ้าไจโรดิ้นมันก็เหมือนช่วยกันให้นะครับ นี่นะครับ เนียนนะครับ คันเร่งผมบอกเลยว่าเนียนมาก เนี่ยนะครับ เลี้ยวนะครับ คันเร่งใหม่นะครับ เนียนนะครับ แล้วดูนะครับว่าระบบไจโรเขากันยังไงนะครับ สมมติณตอนนี้เครื่องบินอยู่ในระดับนิ่ง แล้วเกิดโดนลมนะครับพัด เห็นไหมครับ เสียงเขาจะเปลี่ยน ก็คือกล่องตัวนี้มันมีไจโรสองแกนในตัวช่วยกัน ให้แบบเครื่องบินมันจะบินตรงไปตลอดเงี้ยนะครับ ฟังก์ชันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ นี่นะครับก็ จะเป็นประมาณนี้นะครับ สวิตช์ตัวนี้เป็นสวิตช์ปิดเปิดหลอดไฟแต่ผมยังไม่ได้ต่อนะครับ แต่เดี๋ยวจะทำการแถมคลิป เดี๋ยวทำคลิปเปิดปิดไฟให้ดูนะครับ ซึ่งผมมองแล้วว่าฟังก์ชันทุกอย่างอ่ะ มันโอเคมากเลยเนี่ยครับ น้ำหนักเนี่ยพร้อมบินลำนี้ไม่เกิน สามสิบ กรัมนะครับ มันโอเคมากนะครับ ก็ ของมีมาไม่เยอะนะครับ รอบนี้ผมได้มา อ่าผมได้มา สามสิบหก ชุดนะครับสำหรับตัวเจ้าไมโครตัวนี้ แล้วก็ตอนนี้ยอดจองที่ลูกค้าสั่งไปแล้วเนี่ยผม เตรียมส่งไปแล้วเนี่ยวันนี้นะครับ วันเดียวนะครับ ยี่สิบ ชุดแล้วนะครับ เหลือเพียง สิบ กว่าชุดเท่านั้นนะครับ ยังไงก็ลูกค้าท่านใดสนใจทักแชทมาหาผมได้เลยนะครับทำการ คิว ซี ก่อนส่งทุกลำทุกชุดเหมือนเดิมนะครับ ลูกค้าไม่ต้องห่วงของถึงมือลูกค้า มีการ คิว ซี แน่นอน โอเคนะครับ ยังไงขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ